ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหน่อยก็จะมาสอนในรายวิชาฟิสิกส์นะคะค่ะเรายังอยู่ในหัวข้อการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะค่ะ ในคลิปก่อนนะคะก็คือครูพูดถึงการกระจัดนะคะของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนั่นเองนะคะในส่วนของเนื้อหาของคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงความเร็วและความเร่งของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายค่ะ ความเร็วและความเร่งของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนั้นเป็นอย่างไรนะคะลักษณะการเคลื่อนที่และสมการที่ใช้ในการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะครูขอทบทวนนะคะความรู้เดิมนะคะที่เราเรียนก็คือก่อนหน้านี้นะคะครูพูดถึงนะคะการกระจัดนะคะ ก็คือหัวข้อนี้นะคะในส่วนของเนื้อหาในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนในคลิปนี้นะคะครูก็จะพูดถึงเกี่ยวกับความเร็วและความเร่งนะคะของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะสมการหลักของมันนะคะ ความเร็วมีสมการหลักก็คือ a โอเมก้า cos โอเมก้า t บวกเฟสนะคะแล้วก็ความเร่งนะคะความเร่งก็คือลบ a โอเมก้ากำลังสองไซน์โอเมก้า t บวกเฟสนะคะที่มาที่ไปของสมการนะคะ มีความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของความเร็วและความเร่งของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับ ความเร็วของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายค่ะนักเรียนดูนะคะในส่วนของรูปภาพนี้นะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ กรณีที่นะคะ ความเร็วนะคะของวัตถุนะคะตรงจุดนี้นะคะเมื่อเกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะเมื่อเราเคลื่อนที่ลักษณะเป็นวงกลมนะคะเงา ของวัตถุนะคะก็จะเกิดการเคลื่อนที่กลับไปกลับมานั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวครูจะพานักเรียนแตกแกนนะคะแตกแกนของความเร็วนะคะ นักเรียนเห็นตรงจุดกึ่งกลางอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เส้นนี้นะคะเดี๋ยวครูจะวาดให้นักเรียนดู อันนี้คือตำแหน่งเริ่มต้นนะคะ ที่ x เท่ากับ0ใช่ไหมคะซึ่งมันจะมีมุมนะคะ อันนี้คือตำแหน่งวัตถุใช่ไหมคะตรงนี้นะคะก็คือเป็นมุมของ เซตานะคะนักเรียนก็คือเป็นมุมของเป็นเฟสกับโอเมก้าทีนะคะตรงนี้ก็คือเฟสนะคะนักเรียนตรงนี้ก็คือค่าของเฟส และก็ค่าของโอเมก้าทีซึ่งทั้งหมดรวมกันนะคะ มันก็คือค่าของมุมเซตานะคะมุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่ ครูพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ มุมเซตาก็เกิดจากอะไรคะ เกิดจากโอเมก้าที บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วยเฟสใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้คือค่าของเซตานะคะ ทีนี้ v นะคะ v 0เริ่มเคลื่อนที่นะคะ เริ่มเคลื่อนที่ อ่ะ เราก็ให้นักเรียนแตกแกนนะคะ สมมุติว่าเส้นนี้ เป็นแนวแกน y ใช่ไหมคะ อันนี้คือแกน y แล้วก็ในแนวนอนของเรานะคะ ก็คือแกน x นะคะ อันนี้ก็คือแกน y ทีนี้นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของ v ใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนก็แตกแกนซึ่งกระทำมุมใช่ไหมคะ อ่ะ v ก็คือ v 0 cos เซตาเราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะคะ v ก็คือ v 0 cos เซตาทีนี้นะคะนักเรียน ไอ้เจ้า ซึ่งนะคะ ซึ่งเซตาของเราก็คือโอเมก้า t บวกเฟสใช่ไหมคะ และ v นะคะ v 0ก็คือ a โอเมก้า a โอเมก้ามาจากไหน จริงๆแล้วนะคะนักเรียน v ของวัตถุเนี่ยค่ะ v นะคะ มาจาก v เท่ากับโอเมก้า r นักเรียนเคยได้ยินสมการนี้ไหมคะ ซึ่งมันเป็นสมการของการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะคะ v เท่ากับโอเมก้า r r ก็คือรัศมีใช่ไหมคะ r คือรัศมี เราก็จะเปลี่ยนตัว r ตัวนี้ค่ะ ให้เป็นค่าของ amplitude ก็คือค่าของ a นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น v ก็เลยกลายเป็น a โอเมก้านั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้ครูก็จะพานักเรียนแตกนะคะ แตกแนวแกนนะคะ ถ้าเป็นแกน y นักเรียนก็จะได้เป็น v อะไรคะ v เท่ากับ v 0 sin เซตาใช่ไหมคะ ทีนี้ในส่วนของตัวนี้ค่ะ เราแตกในแนวแกน x ใช่ไหมคะ ครูก็จะเขียนเป็น v นะคะ vx ใช่ไหมคะ เท่ากับนะคะ v 0 v 0ก็คือ a โอเมก้านะคะ นักเรียนก็แทนค่าเป็น a นะคะ แล้วก็โอเมก้านะคะ แล้วก็ cos cos เซตาตรงนี้มุมเซตาก็คือตัวนี้ค่ะนักเรียน มุมเซตาคือตัวนี้นักเรียนเอามาใส่ได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นโอเมก้า t บวกด้วยเฟสนะคะ นี่คือสมการนะคะ สมการของอัตราเร็วนะคะ หรือว่าความเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ค่าของ ความเร็วออกมานะคะ ก็จะได้สมการตัวนี้ค่ะ v เท่ากับ a โอเมก้า cos โอเมก้า t บวกเฟสนะคะ ในส่วนของสมการของความเร็วนะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ถ้าติดขัดตรงไหนนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเปิดเทอมครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังอีกรอบนึงค่ะ กราฟนะคะ ลักษณะของกราฟความเร็วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มจาก A โอเมก้าที่มีค่าเป็นบวกนะคะ เคลื่อนที่ลงแล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นนะคะ ซึ่ง t ของเราค่ะ ตรงนี้ก็คือครบ1รอบนั่นเอง หรือเราเรียกว่าคาบของความถี่นะคะ หรือว่าคาบของเวลานะคะ ซึ่งถ้าเคลื่อนที่มาได้แค่ครึ่งหนึ่งก็จะกลายเป็น t ส่วน2นะคะ แต่ถ้าเคลื่อนที่ตั้งแต่จุด A โอเมก้าลงมาข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบน จนกระทั่งครบ1รอบก็คือ t คาบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของความสัมพันธ์เกี่ยวกับความเร่งของหมุดกับความเร่งของเงา ก็คือความเร่งของวัตถุกับความเร่งของเงานะคะ เราจะมาดูว่าความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง หรือความเร่งของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนั้น สมการมาอย่างไรนะคะ แล้วก็สมการมันมีความเป็นมายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของความเร่งนะคะ นักเรียนเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูรูปภาพก่อนนะคะ อันนี้คือวัตถุใช่ไหมคะนักเรียน ครูจะให้นักเรียนมองลักษณะ มุมเส้นตรงนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะเส้นของมุมอะไรคะ มุมเฟส ค่าของเฟสกับค่าของโอเมก้าทีใช่ไหมคะ มันจะมีโอเมก้าทีอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่ง อันนี้เราเรียกว่ามุมของอะไรคะ เฟสกับโอเมก้าทีรวมกันก็คือค่าของเซตานะคะ เป็นค่าของเซตาทีนี้วัตถุค่ะนักเรียน เมื่อวัตถุนะคะ เคลื่อนที่นะคะ ก็คือค่าของความเร่งนะคะ จะเคลื่อนที่ตรงข้ามกับการกระจัดนะคะ เพราะว่าความเร่งเกิดจากความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ เพราะฉะนั้นทิศทางของมันจะชี้เข้านะคะ ตามหัวลูกศรตัวนี้เลยค่ะนักเรียน นะคะ เพราะฉะนั้น A นะคะ A ถ้าเราแตกในแนวแกน x นะคะ อันนี้ก็คือแกน x แล้วก็อันนี้ก็คือแกน y นะคะ เราก็จะได้เป็น ax เท่ากับ ac sin เซตาเพราะว่ามุมเกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ay นะคะ ay ก็คือ a cos เซตานะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียน เราก็จะได้ค่าของ a ในแนวแกน x นะคะครูจะพิจารณาในแนวแกน x เพราะว่าความเร่งเกิดจากความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ ax เกิดจาก ac นะคะ ac แล้วก็ sin นะคะ ไซน์เซตาค่ะนักเรียน ทีนี้ในส่วนของเซตาตัวนี้ครูบอกแล้วว่ามันคือเซตาเท่ากับเท่าไหร่คะ เซตาเกิดจากค่าของเฟส บวกกับอะไรคะ โอเมก้าทีใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนใหม่ค่ะนักเรียน AC นะคะ AC sin วงเล็บนะคะ เป็นโอเมก้าที บวกด้วยนะคะ เฟสนะคะ ทีนี้ AC ล่ะ AC หาจากไหน AC นะคะ A เกิดจาก A ของเงาเท่ากับ A ของวัตถุนะคะ A นะคะนักเรียนจำไว้นะคะ A เงา เงาของหมุดนะคะนักเรียน เท่ากับ A วัตถุก็คือความเร่งของวัตถุนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าความเร่งของเงาหมุดเนี่ย คือสมการอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาแปลงตรงนี้ก่อนนะคะ A เงาเท่ากับ A วัตถุ A วัตถุคือความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ A วัตถุตัวนี้นะคะ เท่ากับนะคะ เท่ากับ v กำลังสอง ส่วนด้วย r ค่ะ แปลงตัวนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ v ของเราคืออะไร v ของเราก็คือโอเมก้า r ค่ะนักเรียน โอเมก้า r นะคะ กำลังสอง ส่วนด้วย r นะคะ ทีนี้ r ตัด r ค่ะนักเรียน r ตัด r เพราะ r มี2ตัวใช่ไหมคะ ส่วนโอเมก้าก็ยกกำลังสองเข้าไปค่ะ เราจะได้โอเมก้ากำลังสอง r จากนั้นนะคะ r ของเราคือรัศมี ซึ่ง r ก็คือ amplitude ค่าของ a นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนตัวนี้ใหม่นะคะ เขียน AC ใหม่ เดี๋ยวเราจะได้รูปสมการตัวนี้นะคะ อันนี้คือค่าของ AC sin เซตาใช่ไหมคะ จากเซตาเท่ากับโอเมก้า t บวกเฟสใช่ไหมคะและ AC เท่ากับ A โอเมก้ากำลังสองก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวที่ครูพูดถึงว่ามันก็คือค่าของตัวนี้ค่ะ มันคือค่าของ A โอเมก้า R กำโอเมก้ากำลังสอง A ตัวนี้ก็คือรัศมี ก็คือ r นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็แทน AC ลงไปค่ะนักเรียน AC ของเราก็คือตัวนี้ค่ะ นะคะ ก็จะได้ความเร่งก็คือเท่ากับลบ A โอเมก้ากำลังสองไซน์โอเมก้า t บวกเฟสติดลบได้อย่างไร เนื่องจากว่ามันเคลื่อนที่มาทางซ้ายก็คือเราแตกแกน x ใช่ไหมคะ เข้าสู่ศูนย์กลางก็คือติดลบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าลบ a นั่นเองนะคะ ลบ a โอเมก้ากำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นค่าของความเร่งนะคะ จึงมีค่าตรงข้ามกับการกระจัดนั่นเองค่ะ ลักษณะของกราฟนะคะ กราฟของความเร่งก็คือมีค่าติดลบ เพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นที่กราฟข้างล่างนะคะ ขึ้นข้างบน ก็เมื่อเคลื่อนที่จากล่างขึ้นบนนะคะ จนกระทั่งถึงตำแหน่ง t นั่นคือการเคลื่อนที่ครบ1รอบนั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของตัวอย่างที่1นะคะ ก็คืออนุภาคมีการกระจัดเป็น x เท่ากับ 0.1 เมตร ไซน์พาย t นะคะ สมการความเร็วของอนุภาคเป็นอย่างไรนะคะ โจทย์นี้ต้องการหาสมการของความเร็ว และเมื่อเราแทนเวลา t เท่ากับ 1 วินะคะ ความเร็วอนุภาคมีค่าเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์นะคะนักเรียนให้เราเขียนตัวแปรของโจทย์ออกมาก่อนนะคะ ว่าแอมพลิจูดของเราคืออะไรนะคะแอมพลิจูดของเราคือ 0.1 เมตรนะคะ ความถี่เชิงมุมก็คือโอเมก้านะคะโอเมก้าก็คือค่าของพายนั่นเองนะคะ และเฟสเริ่มต้นนะคะ เฟสเริ่มต้นของเราก็คือ0เนื่องจากว่าในโจทย์ของการกระจัดไม่มีบวกเฟสเลยนะคะ แสดงว่าเฟสก็คือมีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะคะ วิธีทำนะคะ นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ v เท่ากับ a โอเมก้า cos โอเมก้า t บวกเฟสนี่คือสมการหลักของความเร็วใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนแทนค่าของ a นะคะ a เท่ากับ 0.1 โอเมก้าก็คือพายนะคะ cos โอเมก้า t นะคะโอเมก้า t ก็คือพาย t นะคะเฟสมีค่าเท่ากับ0นะคะ บวก0ก็ตัดทิ้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ 0.1 พายนะคะ คูณค่าพายก็ได้พายใช่ไหมคะ แล้วก็ cos พาย t นะคะ นี่คือสมการของความเร็วนะคะ จากโจทย์นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนเมื่อเราแทนเวลา t เท่ากับ 1 จะได้ว่านะคะ v เท่ากับ 0.1 คูณพาย cos พายและก็แทนค่านะคะ แทนค่าตัวนี้ค่ะ ค่า t ก็คือ 1 นั่นเองนะคะ คูณ 1 เข้าไปนะคะ ก็จะได้นะคะ 0.1 พาย cos พายนั่นเองพายคูณ1ได้พายนะคะ cos พายมีค่าเท่าไหร่ cos พายก็คือ cos 180 มีค่าเท่ากับลบ1นะคะเพราะฉะนั้นเราก็นำลบ1มาคูณกับ 0.1 พายก็จะได้ลบ 0.1 พายเมตรนะคะ s ยกกำลังลบ1หรือนะคะหรือให้เราตอบแบบนี้ก็ได้ค่ะนักเรียน ลบ 0.1 พายเมตร per sec นะคะหรือเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะนี่คือหน่วยของความเร็วนะคะและนี่คือคำตอบของความเร็วนะคะโอเคค่ะในส่วนของตัวอย่างที่1นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนต่อไปตัวอย่างที่2นะคะจากสมการของการกระจัดก็คือจากโจทย์ข้างต้นก็คือโจทย์เดียวกันนะคะนักเรียนใช้โจทย์ของการกระจัดเช่นเดิมนะคะ แต่ในกรณีนี้นะคะเขาถามหาความเร่งค่ะความเร่งของอนุภาคนะคะเป็นอย่างไรนะคะที่เวลา ts นะคะ ความเร่งจะมีค่าเท่าไหร่นะคะ เขียนออกมาเหมือนเดิมค่ะนักเรียนแอมพลิจูดก็คือ 0.1 เมตรความถี่เชิงมุมก็คือโอเมก้านะคะเท่ากับพายนะคะเฟสเริ่มต้นก็คือ0นะคะจะได้คำตอบดังนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาไล่ตัวสมการก่อนนะคะ A เท่ากับลบ A โอเมก้ากำลังสองไซน์โอเมก้า t บวกเฟสอันนี้คือสมการเริ่มต้นนะคะ สมการเริ่มต้นของความเร่งนะคะเราก็แทน A เป็น 0.1 นะคะ โอเมก้าของเราก็คือพายนะคะโอเมก้าของเราก็คือค่าของพายนะคะ เราก็คูณพายและก็ยกกำลังสองไซน์พาย t นะคะเฟสไม่มีก็คือ0ตัดทิ้งไปนะคะตัวนี้มีค่าเป็น0นะคะก็จะได้เป็น 0.1 พายกำลังสองไซน์พาย t นี่คือสมการของความเร่งนะคะ ต่อไปเราแทน t เท่ากับ1จะได้ a เท่ากับนะคะ 0.1 พายกำลังสองไซน์พายแล้วก็แทน t เป็น1นะคะ คูณกันนะคะ 0.1 พายกำลังสองไซน์พายไซน์พายมีค่าเท่าไหร่ไซน์พายมีค่าเป็น0นะคะเพราะฉะนั้น0คูณอะไรก็ได้0ความเร่งจึงตอบ 0.0 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างที่3นะคะในส่วนของตัวอย่างที่3โจทย์บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายมีความถี่2รอบต่อวินาทีณตำแหน่งมีการกระจัด7เซนนะคะ การกระจัด7เซนวัตถุจะมีความเร่งเท่าไหร่นะคะ ความถี่2รอบต่อวินาทีนะคะ รอบต่อวินาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความเร่งของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะณตำแหน่งใดๆเราใช้สมการเป็น a เท่ากับลบโอเมก้ากำลัง 2x ตัวนี้ใช้หาความเร่งณตำแหน่งใดๆอย่าลืมนะคะ สมการนี้ใช้หาความเร่งณตำแหน่งใดๆนะคะ จะได้ว่านะคะ ความเร่งของวัตถุนะคะ a เท่ากับลบโอเมก้ากำลัง 2x นะคะ a ก็คือลบโอเมก้าก็คืออะไรคะโอเมก้า ก็คือ มันคือ ความเร็วใช่ไหมคะความเร็วเชิงมุมเพราะฉะนั้นโอเมก้ามันก็คือ2พาย f นะคะอันนี้เราเรียนมาแล้วมันเป็นพื้นฐานนะคะเพราะฉะนั้นเราก็แทนโอเมก้าลงไปนะคะเป็นลบ2พาย f ทั้งหมดยกกำลัง 2x นะคะ x ก็คือการกระจัดให้มาเรียบร้อยตัวนี้ก็คือการกระจัด นะคะ แทนค่าค่ะ2ยกกำลัง2ได้4นะคะพายกำลัง2ก็คือ 3.14 ยกกำลัง2 f ของเราก็คือ2รอบต่อวินาทีไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยนะคะ f ก็คือความถี่ ตรงนี้ก็คือความถี่นะคะ2 2เป็น4นะคะส่วน x ของเราก็คืออะไรคะ7เซนเปลี่ยนหน่วยด้วยนะคะ7เซนก็จะได้เป็น7คูณ10กำลังลบ2นะคะเพราะฉะนั้นคูณการเบ็ดเสร็จเราจะได้คำตอบออกมาก็คือลบ11เมตรต่อวินาทีกำลัง2นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของความเร่งนะคะ ของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนั่นเองค่ะในส่วนของตัวอย่างที่3ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะแต่ในกรณีที่นักเรียนติดขัดตรงไหนหรือยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงเปิดเทอมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะส่วนในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนในเรื่องของการกระจัดความเร็วความเร่งแล้วก็ตะลุยโจทย์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อทบทวนเนื้อหาสำหรับวันนี้ครูก็สวัสดีค่ะ